สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาหมดทุกท่านทุกคนมื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวสมจิตอีกเช่นเก่าเช่นเคย ทักทายสบายดีกันคือเก่าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้บ่าวสมจิตสิมาเบิ่งลักษณะนิสัยของคนไทยในสายตาของคนยุโรปนะพี่น้อง มันสิมีความแตกต่างกับบ่าวสมจิตดูพี่น้องชาวไทยจั่งใดเนาะพี่น้อง เพราะว่าบ่าวสมจิตก็เคยไปทำงานอยู่ฝั่งไทยก็ฮู้ดีว่าลักษณะนิสัยของคนไทยเป็นจั่งใดเนาะ การกินการอยู่ อาการวางตัวเนาะพี่น้องสิเป็นจั่งใดสิมีความแตกต่างกับชาวยุโรปดูอ่าพี่น้องชาวไทยอ่าคือจั่งใดเนาะพี่น้อง ถ้าเว้าถึงลักษณะของนิสัยแต่ละประเทศก็มีความแตกต่างกันบ่ว่าจะเป็นประเทศไทย ประเทศลาว ประเทศกัมพูชา เวียดนาม จีน หรือว่าบรรดาประเทศอ้อมข้างในภูมิภาค หรือว่าบรรดาประเทศในโลกก็อาจจะบ่คล้ายคือกันเนาะพี่น้อง แต่บางอย่างก็อาจจะมีความอ่าคล้ายคือกัน แต่บางอย่างก็อาจจะมีความแตกต่างกัน ขึ้นกับลักษณะนโยบายทางด้านการเมือง หรือว่าฮีตคองประเพณีวัฒนธรรม ความเชื่อถือของพี่น้อง อาจจะมีการผิดเพี้ยนกันไป ถึงว่าประเทศจะมีขอบเขตชายแดนใกล้คือกันก็ตามนะพี่น้อง แต่ว่าอ่าลักษณะนิสัยใจคออาจจะมีความแตกต่างกัน สิบเอ็ด ลักษณะของนิสัยคนไทยในสายตาของคนอ่าฝรั่งเนาะพี่น้องว่าสิมีความตรงและก็คล้ายคือกับความเป็นจริงจั่งใดก็ไปติดตามรับชมนำกันพี่น้อง ประเทศไทยก็เป็นอีกประเทศหนึ่งเนาะเป็นที่น่าท่องเที่ยวติดอันดับต้นๆของโลก มีชาวต่างชาติมากหน้าหลายตาเข้ามาท่องเที่ยวเมืองไทยทุกๆปี แต่จะรู้ไหมว่าฝรั่งสมัยนี้มองพี่น้องชาวไทยเป็นแบบไหนเนาะพี่น้อง บล็อกเกอร์ฝรั่งสาวชาวอิตาลีได้เขียนลักษณะนิสัยของคนไทยในสายตาอ่าของเธอลงในเว็บไซต์ในเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หลังจากเธอได้บินมาอยู่เมืองไทยนานถึง หก เดือน เพื่อหาประสบการณ์ชีวิตใหม่ๆ เธอได้เรียนรู้วัฒนธรรมการใช้ชีวิตและความเป็นอยู่ของสังคมไทยจนได้เห็นบางอย่างที่อ่าคนไทยเราคุ้นเคยและชินตาว่ามันจะแสนจะธรรมดาแต่กลับเป็นเรื่องแปลกหูแปลกตา และสิ่งที่ชาวฝรั่งได้สรุปมาเป็นข้อๆตั้งสิบ สิบเอ็ด ข้อแบบนี้ หนึ่ง คนไทยกินตลอดเวลา อาหารมื้อหลักๆของคนไทยมักจะเป็นอาหารคาวหรืออาก็ก๋วยเตี๋ยว แต่นั้นไม่ได้ทำให้พวกเขาอิ่มและมักจะหาอาของจุกจิกกิน นู่นนี่กินอ่าได้ตลอดเวลาทั้งกับเพื่อนและครอบครัวอ่าซึ่งเรามักจะเห็นพวกเขากินได้ตลอดทั้งวันเลยอ่าถือว่าถูกต้องกับบ่าวสมจิตเห็นเลยอ่าสำหรับชาวฝรั่งท่านนี้เนาะพี่น้อง เพราะว่าอ่าพี่น้องชาวไทยก็มีลักษณะการกินคล้ายๆคือกันกับอาหารชาวลาวเนาะพี่น้องอ่าหลังจากที่กินอาหารมื้อหลักอ่าตอนเช้าๆอ่าหรือว่าตอนเที่ยงเนาะพี่น้องเป็นอ่าอาหารฟ้าหลักๆ หรือว่าอาหารคาร์บหลักๆ ก็ยังได้กินอาหารเสริมก็มีเนาะพี่น้องเป็นขนมข้าวต้มเป็นอ่าขนมทอดหรือว่าอ่าอาหารว่างๆเนาะพี่น้องเขาเอิ้นว่าอาหารว่างอาหารเสริมก็กินได้เนาะพี่น้องพี่น้องชาวลาวกับอ่าอาจจะบ่แตกต่างกับพี่น้องชาวไทยในการกินลักษณะแบบนี้นะสำหรับข้อ สอง คนไทยไม่ใช้มีดอาหารอาหารอ่ะเมื่อคนไทยกินอาหารบนโต๊ะ พวกเขาจะใช้แค่ช้อนกับส้อมในการกินเท่านั้น หรือถ้าจะกินอาหารประเภทเนื้อ แล้วก็พวกเขาก็จะใช้มือหยิบกินเลยใช่พี่น้องลักษณะข้อสองก็คล้ายๆคือกันกับพี่น้องชาวลาวคือกันอ่าการกินอาหารบนโต๊ะนี่ส่วนหลายจะบ่มีดอกมีดอ่าส่วนหลายจะมีช้อนหรือว่าบ่วงเนาะตักแกงกินอ่าถ้าจะเป็นซี้นหรือว่าเนื้ออ่าส่วนหลายก็มีแต่ซอยๆๆใส่จานก่อนจึงเอามากินนะพี่น้องบ่แม่นว่าสิเอามีดอ่าขึ้นมาบนโต๊ะแล้วเพื่อซอยอาหารแล้วกินไปพร้อมนี่ก็ข้อที่ สาม พนักงานอาหารไทยหวังว่าเราจะสั่งอาหารเลยทันทีที่นั่งในโต๊ะ ปกติเวลาที่เข้าอาหารอาหารจะมีพนักงานทำนำเมนูให้และอีกสักพักจะมารับออเดอร์แต่ที่เมืองไทย พอเรานั่งที่โต๊ะอาจจะมีพนักงานนำเมนูมาให้และยืนรอจดรายการอาหารเลย จากประสบการณ์หลายๆ ครั้งฉันไม่เคยอ่านเมนูทันเลย เมื่อฉันบอกไปว่าเอ่อขอเวลาแป๊บหนึ่งนะ แต่อีกแค่ สามสิบ วิอ่าเขาก็มาอีกแล้ว ฉันเลยต้องใช้วิธีการถ่ายอาหารไว้ และต้องคิดก่อนจะเข้าไปในอาหารทุกๆ ครั้งเอ่อว่าจะกินอะไรดีอ่าตัวนี้ก็เป็นความจริงเลยทีเดียวพี่น้อง <laughs> เพราะว่าทางฝั่งลาวก็คือกันกับพี่น้องฝั่งไทยแหละพี่น้องอ่าเวลาเราจะเข้าไปอ่าอ่านั่งอยู่ร้านอาหาร เข้าไปกินอาหารอ่าบ่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มเนาะพี่น้องหรืออาหารทั่วๆไปนั่งปอกอ่าอ่าพี่น้องชาวไทยที่เคยมาเที่ยวลาวก็อาจจะอาจจะเคยพบเห็นเนาะพี่น้องน้อง อันนี้ก็เป็นอาการบริการที่ดีและถ้าถ้ามาคิดเป็นมุมของบ้านเฮาเนาะพี่น้องเพราะเพราะว่าพนักงานบริการที่ดี ต้องมารอรับคำสั่งของลูกค้าที่ต้องการอาหารในร้านดังกล่าว ถ้าจะให้ลูกค้าเรียกหรือเอิ้นสั่งอาหารถือว่าอ่าถ้าตีความหมายอันภาษาบ้านเฮาก็คือว่า การบริการอ่าบ่ค่อยทันใจก็สิว่าซั่นเนาะพี่น้องอ่าแต่สำหรับสายตาของชาวฝรั่งก็อาจเป็นเรื่องที่แปลกๆสำหรับเขา สี่ หญิงไทยพกแค่กระเป๋าตังไปกินข้าวเที่ยง ผู้หญิงไทยมักทิ้งกระเป๋าถือเอาไว้ที่ออฟฟิศ เธอจะนำแค่กระเป๋าสตางค์ติดตัวไปกินข้าวช่วงพักเที่ยงแถมยังใช้มันในการจองโต๊ะอีกด้วยล่ะอ่าสำหรับข้อสี่ก็เหมือนกันพี่น้องอ่าคนลาวปัจจุบันนี้ก็ถือว่าอ่าค่อนข้างจะอ่านิยมกันใช้แบบนี้แล้วพี่น้องสำหรับอันผู้หญิงเพราะว่าปัจจุบันนี้ถือว่าทันสมัยเนาะอ่าเรื่องเทคโนโลยีบ่ว่าจะเป็นบัตร เอ ที เอ็ม อ่าการรูดบัตรอ่าโดยผ่านร้านร้านต่างๆที่มีบริการแอปอันทั่วไปเนาะพี่น้องแต่สำหรับอยู่ฝั่งไทยถือว่าเป็นถือว่าแฮ่งทันสมัยพี่น้องเพราะว่าในช่วงหลังๆที่ทางรัฐบาลเพิ่นได้มีการแจกเงินผ่านเป๋าตังบ่แอปต่างๆก็เฮ็ดให้อ่าผู้หญิงไทยเพิ่นบ่มักอ่าพกพาอ่าเป็นกระเป๋าเงินอ่าส่วนหลายจะใช้บัตรหรือว่าโทรศัพท์ไปรูดเอาอยู่ร้านค้าทั่วๆไปก็ได้นะข้อที่ห้าพูดครับคะลงท้ายประโยค คนไทยพูดครับคะอ่าท้ายประโยคเพื่อความสุภาพแม้กระทั่งในภาษาอังกฤษเราสามารถพูดครับคะต่อท้ายได้พวกเขารู้สึกว่าเราสุภาพขึ้นอย่างเช่น thank you ค่ะ good morning ค่ะตัวนี้ถือว่าแน่นอนเนาะพี่น้องพี่น้องชาวไทยถือว่าเพิ่นอันถืออีหลีคำว่าลงท้ายด้วยคำว่าคะหรือว่าครับเนี่ยเนาะพี่น้องผู้ชายจะลงท้ายด้วยว่าครับผู้หญิงจะลงท้ายด้วยว่าค่ะเป็นคำลงท้ายที่อ่อนน้อมแล้วก็ให้เกียรติอันผู้ฟังเนาะพี่น้องถือว่าบ่าวสมจิตได้เห็นประสบการณ์ตัวนี้ก็ถือว่าพี่น้องชาวไทยเพิ่นก็แนะนำอยู่นะพี่น้องการพูดนำผู้ใหญ่ผู้เตหรือว่าพูดนำอ่าหมู่คู่ที่มีการนับถือเนาะพี่น้องการลงท้ายด้วยครับด้วยค่ะนี่เป็นคำสุภาพอ่าเป็นการน้อมน้อมถ่อมตนสำหรับข้อที่หกคนไทยเคารพพระราชวงศ์อ่าคนไทยในความเคารพสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นอย่างมากพวกเขารักพระราชาและพระราชินีมากคนไทยจำนวนมากเป็นล้านๆคนจะซื้อเสื้อสีเหลืองตัวใหม่เพื่อใส่เฉลิมวันเกิดของราชาทุกปีแน่นอนตัวนี้ก็ถือว่าเป็นความจริงเลยทีเดียวเนาะพี่น้องถือว่าพี่น้องชาวไทยเพิ่นก็เคารพนับถือบ่ว่าจะเป็นวันอ่าสิ้นพระชนม์หรือว่าวันเกิดเนาะพี่น้องอ่าเท่าที่ว่าสมจิตเคยไปทำงานอยู่ฝั่งไทยก็เห็นเพิ่นนุ่งเสื้อสีเหลืองอ่าสร้างขบวนอนามัยในอ่าริมถนนหนทางเนาะพี่น้องหรือว่าบ่ว่าจะเป็นสนามหลวงเนาะพี่น้องที่เพิ่นอันแห่กันมาเฉลิมฉลองวันคล้ายวันเกิดของพระเจ้าอยู่หัวหรือว่าพระราชาเพิ่นเนาะพี่น้องเป็นจำนวนหลวงหลายนะเป็นล้านๆคืออันอ่าชาวยุโรปเพิ่นได้อันเขียนไว้นี่แหละพี่น้องข้อที่เจ็ดคนไทยรักแผ่นดิน มีคนไทยไปเที่ยวและไปอาศัยอยู่ต่างประเทศหลายคน แต่พวกเขาก็ยังรักเมืองไทยซึ่งเป็นเมืองเกิดของเขาเสมอ โอ้โห ตัวนี้เป็นความจริงเลยทีเดียวพี่น้อง ยอมรับเลยพี่น้องชาวไทยเป็นคนที่รักเมืองไทย ถึงว่าอาจจะมาอยู่ต่างประเทศบ่ว่าจะเป็นอยู่ลาวอยู่ยุโรปหรือว่าอยู่ประเทศอื่นๆพี่น้อง แม้แต่คนไทยในประเทศก็คือกันพี่น้อง เพิ่นมีความสามัคคีกันหลายพี่น้องบ่ว่าจะเป็นเรื่องอีหยังเกิดขึ้นในอันประเทศเพิ่นจะเป็นอุทกภัยน้ำท่วมภัยแห้งแล้งหรือว่าอ่าช่วยเหลือคนยากคนจนอ่าเพิ่นร่วมจิตร่วมใจกันอีหลีเด้อพี่น้อง เพื่อจะให้อุปสรรคดังกล่าวที่เจอผ่านผ่าไปด้วยดีนะพี่น้องสำหรับข้อที่เก้าคนไทยคลั่งไคล้ผิวขาว พวกเราหลายคนมักจะเห็นรูปสาวไทยโดยเฉพาะผู้หญิงอ่าขาวมากๆ แต่ฉันรู้ความจริงแล้วละพวกเขาจะใช้แอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือแต่งแสงฉันเคยเห็นสาวคนหนึ่งเธอแต่งรูปเซลฟี่หน้าเธอออกมาขาวกว่าตัวจริงมากหลายเท่าฉันตะลึงไปเลยใครรู้ชื่อแอปบอกด้วยนะฉันอยากลองใช้บ้างตรงเป๊ะอีกเหมือนเดิมพี่น้องบ่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวไทยพี่น้องชาวลาวบ่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ยุคนี้ก็คล้ายๆกันเนาะพี่น้องแต่ถ้าว่ารูปบ่หล่อปานใดเนาะบ่สวยงามปานใดก็อาจจะมีฟิลเตอร์แต่งถ้าไปดูในเว็บหรือว่าในแอปต่างๆเนาะพี่น้องในการแชทหาคู่รักหรือว่าอ่าแชททำธุรกิจต่างๆเนาะพี่น้องตามรูปโปรไฟล์เนี่ยอาจจะจะมีการแตกต่างจากตัวจริงหลายอันนี้ก็ขึ้นกับบางคนนะพี่น้องแต่ถ้าว่ากวมเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะใช้เป็นส่วนหลายในการถ่ายภาพนี่ต้องต้องใช้แอปมาช่วยแล้วพี่น้องสำหรับข้อที่สิบเมืองไทยอ่าเป็นเมืองยิ้มเนาะพี่น้องคนไทยมักจะยิ้มเสมอแม้ว่าจะเกิดเรื่องอะไรร้ายๆหรือน่าเบื่อหน่ายแค่ไหนฉันมักจะเห็นพวกเขายิ้มได้เสมอฉันคิดว่าอ่าความสุขของพวกเขามันต้องออกมาจากภายในแน่ๆอ่าถือว่าเป็นความจริงคือกันเนาะพี่น้องตัวนี้ก็ได้ประเทศไทยก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่มีสายนามว่าอ่าเป็นสยามแห่งเมืองยิ้มแห่งรอยยิ้มเนาะพี่น้องสำหรับข้อที่สิบเอ็ดเนาะคนไทยสบายสบายเนาะพี่น้องลองนึกสภาพบ้านเรารถติดทั้งสิบนาทีดูสิจะเกิดอะไรขึ้นแต่ที่เมืองไทยพวกเขาอดทนและรอคอยอย่างเงียบๆได้เรื่อยๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกอย่างเป็นปกติอ่าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นความจริงคือกันพี่น้องถ้าว่าอ่าคนใดเคยไปกรุงเทพอ่าสำหรับบ่าวสมจิตก็เคยไปอ่าครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องก็เห็นตัวจริงเลยสำหรับรถติดบ่ว่าจะเป็นในกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดก็คือกันเพราะว่าปัจจุบันนี้ถือว่าพี่น้องชาวไทยเพิ่นก็ใช้รถหลาย ก็บ่แม่นว่าถนนอ่าที่อันอันคับแคบดอกถนนเพิ่นก็ถือว่าอ่าสะดวกสบายสมควรพี่น้องถือว่ามีหลายเลนแต่ว่ารถก็หลายเนาะพี่น้องก็เฮ็ดให้บางช่วงที่เกิดอุบัติเหตุบ่หรือว่ามีการสัญจรติดขัดหน่อยหนึ่งมันก็ต้องได้รอแหล้วพี่น้องโดยเฉพาะแม่นยามช่วงเวลาเลิกการหรือว่าช่วงเวลาเข้าการรถค่อนข้างจะติดแต่ว่าบ่าวสมจิตเคยไปทำงานอยู่ฝั่งไทยเคยไปนำพี่น้องชาวไทยก็ถือว่าบ่เป็นปัญหาเพราะว่าเป็นความชินเคยแล้วพี่น้องอ่ารถติดก็ค่อยชะลอไปค่อยไปเทื่อละเมตรสองเมตรก็มีเนาะพี่น้องเพื่อจะฮอดจุดหมายปลายทางก็อาจจะใช้เวลาแหน่น้อยหนึ่งแต่เป็นเรื่องธรรมดาที่อ่าพี่น้องชาวไทยเพิ่นก็เคยพบเจอเนาะพี่น้องก็เอาใจเพิ่นใส่ใจตัวเนาะพี่น้องพอเวลามันเร่งรีบมันก็ไผก็อยากไปหั้นนะตัวนี้ก็เป็นความจริงเนาะพี่น้องที่อ่าชาวฝรั่งคนนี้เพิ่นได้พูดก็ถือว่าสิ่งที่เพิ่นพูดมาทั้งสิบเอ็ดข้อก็ถือว่าถูกเบิดทุกข้อเนาะพี่น้องเพิ่นก็แน่นอนอีหลีเพิ่นมาเที่ยวไทยเพิ่นก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์เพื่ออ่าจะได้บทสรุปมาให้ตรงประเด็นแบบนี้เนาะพี่น้องก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่ว่าอ่าชาวโลกอ่าทางยุโรปเนาะพี่น้องเพิ่นก็มาเที่ยวเมืองไทยเพิ่นก็ได้อ่าเห็นความประทับใจของพี่น้องชาวไทยแล้วก็บ่าวสมจิตก็ขอชื่นชมนำพี่น้องชาวไทยที่มีชาวต่างชาติมาแห่แหนมาเที่ยวเมืองไทยอย่างล้นหลามคือปัจจุบันนี้พี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวสมจิตก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้พี่น้องถ้าว่าบ่าวสมจิตพูดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆพี่น้องถ้าว่า เอฟ ซี คนใดอยากมีความเสนอแนะนำเรื่องราวที่อันดีๆกว่านี้เนาะพี่น้องก็สามารถแนะนำให้บ่าวสมจิตได้เนาะพี่น้องอ่าสำหรับคลิปนี้บ่าวสมจิตก็สิขอจบคลิปเพียงนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาชมเป็นกำลังใจให้อ่าสุดท้ายขอกราบคำว่าสบายดีสวัสดี